จากเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้สร้างความเสียหายเป็นบริเวณกว้าง บ้านเรือนของประชาชนเสียหายกว่า 24 หลัง และประชาชนอีกหลายครอบครัวยังไร้ที่อยู่อาศัย
อุปกรณ์การเรียนมันก็ไหม้ไปหมดเลยเจ้า ซื้อมาใหม่หมดแล้ว แต่มันไหม้ไปในกล่องเพลิงเพราะว่ามันเอาอย่างบัตตันเลยค่ะ
ให้เขาสร้างบ้านให้ใหม่ค่ะ ค่ะค่ะทุกครัวเรือนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ LC นะคะพาคุณผู้ชมมาติดตามสถานการณ์เหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นที่ชุมชนสุสานช้างคลานจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งเหตุเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคมที่ผ่านมาเวลาประมาณ 3 ทุ่มเศษๆนะคะ ซึ่งจุดที่ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้คาดว่าจะเป็นบ้านต้นเพลิงค่ะ ที่ทำให้เกิดเพลิงไหม้ลุกลามไปจนหลังสุดท้ายนะคะ ก็สร้างความเสียหายให้กับประชาชนที่อาศัยอยู่ชุมชนนี้เป็นจำนวนมากค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านสุริยะประสาทบัณฑิต ก็ได้มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ท่านสุภชัยเอี่ยมสุวรรณนะคะ เดินทางเข้ามาติดตามสถานการณ์ความคืบหน้า พร้อมกับให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการเกิดอัคคีภัยในครั้งนี้ค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะก็มี ทั้งหน่วยงานของภาครัฐและเอกชนค่ะไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เทศบาลนครเชียงใหม่สายการบินต่างๆนะคะหลั่งไหลกันเข้ามาร่วมกันบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ประสบอัคคีภัยในครั้งนี้เป็นจำนวนมากค่ะซึ่งยอดบริจาคเมื่อวานนี้นะคะอยู่ที่ 165,781 บาทค่ะ ความเสียหายนะคะเกิดขึ้นเป็นบริเวณกว้างค่ะบ้านเรือนของประชาชนที่อาศัยอยู่ในชุมชนแห่งนี้นะคะได้รับความเสียหายจำนวนทั้งสิ้น 20 หลังค่ะและประชาชนยังคงไร้ที่อยู่อาศัยจำนวนกว่า 80 รายทั้งหมดนี้คือความเสียหายที่เกิดขึ้นจากผลกระทบในการเกิดเพลิงไหม้เมื่อวันที่ 3 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ ค่ะผู้ชมและตอนนี้เราอยู่กับผู้เสียหายทั้งสองท่านนะคะก็คือป้าซ้อนกับป้าน้อยค่ะซึ่งก็ได้รับความเสียหายทั้งหมดนะคะจากการเกิดเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้ซึ่งทางป้าซ้อนเองก็เห็นบอกว่ามีอาชีพเย็บผ้าใช่ไหมคะแต่ว่าเสียหายทั้งหมดเลยในส่วนนี้นี่อยากให้ป้าซ้อนฝากถึงคุณผู้ชมว่าอยากให้เข้ามาช่วยเหลือในส่วนไหนบ้าง
อ๋อป้าสอนเขาได้อัน จักเจ้าเขาได้จักสามหลังมี อยากเขาได้จักเจ้าจักโค้งหนึ่งหลังแล้วก็จักเย็บหนึ่งหลังค่ะ เขาได้อย่างนี้เจ้าเพราะว่า มันเป็นอัน ที่เราต้องเอามาทำมาหากินเลี้ยงชีพเจ้า
เพราะปกติก็เย็บผ้าใช่ไหมคะ
เจ้าป้าสอนเย็บผ้าได้อย่างเดียวค่ะต้องมาเลี้ยงหลานน้อยสองคนนะเจ้า
เรียนหนังสืออยู่มันก็
เรียนหนังสือหมดค่ะป.4 ป.4 กับม.4 เจ้า
ในส่วนนี้ต้องการเป็นอุปกรณ์การเรียนหรือว่าชุดนักเรียน
อุปกรณ์การเรียนมันก็ไหม้ไปหมดเลยเจ้าซื้อมาใหม่หมดแล้วแต่มันไหม้ไปในกล่องเพลิงเพราะว่ามันเอาอย่างบัตตันเลยค่ะ เอาอย่างบัตตันจักอย่างเลย เอาได้แต่หลานสองคนน่ะ
ค่ะคุณผู้ชมและตอนนี้นะคะเรานั่งอยู่กับหนึ่งในผู้เสียหายที่ได้รับผลกระทบจากการเกิดอัคคีภัยเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะตอนนี้ดิฉันนั่งอยู่กับคุณพี่ประภัยอภิวงศ์นะคะซึ่งพี่ประภัยเองก็มีบ้านหลังสุดท้ายใช่ไหมคะหลังสุดท้ายที่เกิดเหตุจากการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้ค่ะบ้านได้รับผลกระทบครึ่งหลังแต่ ในด้านของความเสียหายนะคะก็ถือว่าเสียหายทั้งหมดค่ะ ในส่วนนี้พี่ประภัยอยากให้จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องไหนบ้างคะ
ให้เขาสร้างบ้านให้ใหม่ค่ะ ค่ะค่ะทุกครัวเรือนเลยค่ะ เพราะอยากอยู่ที่เดิมนะคะ ค่ะ
แล้ววันที่เกิดเหตุนี้
อยู่ที่บ้านค่ะ ทำอะไรไม่ได้เลย เพราะว่ามันมาไวมากค่ะแล้วก็ เป็นเชื้อเพลิงที่ดีค่ะมันก็เลยไหม้หมดเพราะบ้านเป็นบ้านไม้ ค่ะ แล้วก็รถดับเพลิงก็เข้ามายังไม่ถึงเพราะล่าช้าไปหน่อยค่ะ
ค่ะและตอนนี้นะคะเรานั่งอยู่กับท่านรองนายกเทศมนตรีเทศบาลนครเชียงใหม่ค่ะท่านสุนทรยามสิรินั่นเองนะคะ ท่านรองนายกคะทางเทศบาลนครเชียงใหม่เองมีแนวทางที่จะช่วยเหลือผู้ที่ประสบอัคคีภัยในครั้งนี้ยังไงบ้างคะ
ครับตอนนี้ก็ทางเทศบาลนครเชียงใหม่กำลังสำรวจนะครับว่า ทั้งหมดเนี่ยที่เกิดเหตุเพลิงไหม้น่ะมีทั้งหมดกี่หลังคาเรือนนะฮะทราบนะครับว่าตอนนี้มีคร่าวๆอยู่ 24 หลังคาเรือนประมาณนะครับเนื่องจากการสำรวจยังไม่เรียบร้อยนะครับเทศบาลนครเชียงใหม่โดยท่านนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ได้สั่งการให้กองสวัสดิการและสังคมนะครับเข้ามาสำรวจนะครับเพื่อจะดำเนินการช่วยเหลือ คาดว่าคงใช้เวลานิดหนึ่งนะครับในการสำรวจถ้าสำรวจเรียบร้อยทางเทศบาลก็จะดำเนินการช่วยเหลือตามที่มีระเบียบของทางราชการ ระบุไว้นะครับ
ก็มีมามั่งแล้วนะคะ แต่ก็อยากต้องการเพิ่มก็คือ อาจจะเป็นน้ำค่ะชอบแบบน้ำใช้น้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ ใช่ค่ะ แล้วก็ อะไรก็ได้ที่จำเป็นสำหรับที่ว่าเรากำลังเดือดร้อนนะคะ ถ้าเอาณไวๆนี้นะคะคืออย่างเงี้ยค่ะ
ทางจังหวัดเองกับทางเทศบาลเองครับแล้วก็ทางนายกอบจ ได้คุยกันหารือว่าในเบื้องต้นเนี่ยเราจะช่วยเรื่องของที่อยู่อาศัยก่อนแล้วก็ ในเทศบาลเองก็ได้กันเงินไว้แล้วนะครับจะช่วยครอบครัวละ 33,000 บาท ในเบื้องต้นที่มาสำหรับจะ มาปลูกอาคารขึ้นมาใหม่นะครับ ผู้ใจบุญมาร่วมบริจาคครับเรื่องมุ้งก็เพื่อห่มที่นอนต่างๆก็ต้องขอบพระคุณทางผู้มีส่วนร่วมทุกท่านครับที่กรุณาคนที่ยากไร้จริงๆครับวันนี้ผมต้องขอบพระคุณจริงๆครับผมครับ
ค่ะคุณผู้ชมและทั้งหมดนี้นะคะก็คือความคืบหน้าที่หลายภาคส่วนค่ะเข้ามาให้ความช่วยเหลือกับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการเกิดเหตุเพลิงไหม้นะคะที่เกิดขึ้นที่ชุมชนสุสานช้างคลานแห่งนี้ค่ะและเมื่อสักครู่นี้นะคะทางสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านเมืองเชียงใหม่ค่ะก็ได้เข้ามามอบทุนนะคะในการช่วยเหลือเบื้องต้นจำนวนเงิน 5,000 บาทค่ะและใน 78 หมู่บ้านนะคะก็จะมีการตั้งศูนย์เพื่อช่วยเหลือและรับบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ประสบอัคคีภัยในครั้งนี้ด้วยค่ะซึ่งทางเทศบาลนครเชียงใหม่เองนะคะในฐานะที่ ชุมชนแห่งนี้ตั้งอยู่บนที่ดินของเทศบาลนครเชียงใหม่ค่ะก็ยืนยันว่าจะให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่อย่างแน่นอนนะคะเบื้องต้นตามกฎหมายกำหนดก็ให้ความช่วยเหลือ เป็นการจัดสรรงบประมาณในการสร้างบ้านใหม่นะคะหลังละ 33,000 บาทค่ะทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าที่เราได้มาติดตามกันที่แห่งนี้นะคะสุสานช้างคลานค่ะ และทั้งหมดนี้คือข่าวประจำในวันนี้นะคะติดตามข่าวสารในรอบวันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ ตามปกตินะคะคุณผู้ชมทั้งหมดนี้คือสถานการณ์ที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันในวันนี้ค่ะพานุพงศ์สันปะแก้วถ่ายภาพสมัชยาหนอล่ารายงานจากสุสานช้างคลานจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ